สวัสดีปีใหม่เกาหลีค่ะ และตรุษจีนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้ อยู่ที่เกาะเคียวดงค่ะ นอกจากจะเมื่อวานนี้เป็นวันจ่ายแล้ว วันนี้ก็เป็นวันไหว้ค่ะ <laughs> ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะคะยังไม่ได้หยุดเลยนะ เตรียมของนะ สารพัดจะเตรียมจ่ายตลาดแล้วก็ต้องมาเตรียมทำของไหว้อีกนะคะ นี่เลยค่ะ ผลไม้ที่ไปซื้อมาเมื่อวานนะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ วุ่นวายนะ <laughs> งานไหว้ปีหนึ่งก็มีสองครั้งนะคะ อย่างที่ได้เล่าให้ฟังเนาะ ก็มีเทศกาลซอนลันก็คือปีใหม่เกาหลีวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ แล้วก็ชูซอกก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์หลังจากเก็บเกี่ยวพืชผลแล้วนะคะ ค่ะ ก็มีการเตรียมของนะคะ นอกจากจะทอดปลา แล้วก็แต้งแล้วนะคะ คือชิ้นนะคะ ลูกชิ้นกลมๆนะคะ อันนี้ก็คือปลานะคะ เราก็ยังมีเตรียมพวกของอย่างอื่นอีกนะคะ ผลไม้ เตรียมเนื้อ เตรียมหมู เตรียมไก่นะคะ เอาละค่ะ ป้าใหญ่ขออนุญาตจัดเตรียมของหน่อยนะคะ งานไหว้นะคะ จะเริ่มตอน เก้าโมงเช้าค่ะ ไหว้ในบ้านเสร็จนะคะ เราก็จะไปไหว้ที่ฝังศพของบรรพบุรุษนะคะ เราก็จะจัดเตรียมนะคะ ของไหว้สองชุดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการรับปีใหม่นะคะ ก็เหมือนกับสงกรานต์บ้านเรานะคะ ญาติพี่น้องหรือว่าสมาชิกในครอบครัวก็จะกลับมาเจอกันนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ ที่เกาหลีก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือวันหยุดยาวนะคะ ปีนี้ก็ได้หยุดสี่วันนะคะ พฤหัสศุกร์คือวันนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ เอาละค่ะ ป้าใหญ่ขออนุญาตนะคะ ให้ทุกท่านได้รับประทานอาหารเกาหลีร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือแป้งนะคะ ที่เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็เป็นลูกบวบหรือว่าฟักทอดนะคะ แล้วก็ปลา อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะ <laughs> หลายท่านจะสงสัยว่า เอ๊ะ เขาใช้อะไรทอดนะ ก็เป็นแป้งทอดนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ผสมกันแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นของไหว้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ต้องเอาไว้ขึ้นโต๊ะเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จัดของไหว้ขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ ท่านจะเห็นว่ามีมากมายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เนื้อปลานะคะ ขนมของหวานผลไม้ นะคะ ต๊อกแผ่นใหญ่ๆเห็นไหมคะ นี่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ อ่า ก็จะเป็น อ่า เหล้านะคะ เหล้าโสมนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่โสมนะคะ อันนี้เรียกโทราจีก็คือเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วดองเหล้าไว้ อันนี้ก็ดองมาเจ็ดปีแล้วนะคะ คนเกาหลีก็นิยมทานนะคะ ค่ะ ไหว้เสร็จแล้วแล้วป้าใหญ่ก็ต้องขออนุญาตนะคะ วันนี้มีแขกมาเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องจัดเตรียมของรับแขกนะคะ ก็เป็นของที่ไหว้นะคะ แล้วเราก็เอามารับประทานแล้วก็ให้แขกทานด้วยนะคะ ก็จะมีพี่ๆน้องๆนะคะ แวะเวียนมาเยี่ยมมาเยือน แล้วก็เอาของขวัญมาให้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ สำหรับ ปีใหม่วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัยค่ะ ฝากเพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี